โรงเรียนผดุงนารี ขอเชิญชวนทุกท่าน พบกับการกลับมาของวงพื้นบ้านโปงลางผดุงนารี จังหวัดมหาสารคาม ในการเข้ารอบแข่งขันชิงชนะเลิศ การประกวดดนตรีพื้นบ้านวงโปงลาง ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในงานมหกรรมภูมิปัญญานันทนาการท้องถิ่นอีสาน ประจำปี 2567 จัดโดยกรมพลศึกษา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกับจังหวัดขอนแก่น เตรียมพบกับความอลังการในรูปแบบของวงโปงลางผดุงนารี ในวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ณ ขอนแก่นฮอลล์ ชั้น 5 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมชม ร่วมส่งแรงเชียร์ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา วงดนตรีพื้นบ้านโปงลางผดุงนารี จังหวัดมหาสารคาม